การยกเลิกไม้หวงห้ามเป็นผลงานของภาคประชาชนของของธนาคารต้นไม้ของอาจารย์พงศาชูแนมครับทีมงานของอาจารย์พงศาชูแนม ต้องยอมรับว่าท่านอุทิศ ทั้งชีวิตจริงๆครับเพื่อการแก้กฎหมายป่าไม้เพื่อ ให้เราปลูกต้นไม้ได้ทุกชนิดสามารถตัดต้นไม้ได้สามารถแปรรูปต้นไม้ได้สามารถเอาต้นไม้เนี่ย เป็นมูลค่า เอาไปเข้าธนาคารได้นะครับ เอาไปค้ำหลักเอาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันได้ต้นไม้เนี่ยอาจารย์พงศาชูแนมบอกว่าต้นไม้ ต้องมีมูลค่าทั้งที่ก่อนตัดและหลังตัดไม่ใช่แค่หลังตัดอย่างเดียวนะครับ คลิปนี้ผมอยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าการผลักดันเรื่องกฎหมายป่าไม้ให้เราปลูกต้นไม้ตัดต้นไม้แปรรูปต้นไม้ได้มันเป็นความพยายามและ เป็นการต่อสู้ของภาคประชาชนไม่มีพรรคการเมืองไม่มีรัฐบาลไหนที่ คอยช่วยเหลือเราเขามีแค่ เซ็นเฉยๆเซ็นผ่านกฎหมายเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังลังเลอยู่นะครับปลูกเถอะ เพราะว่ามีคนหลายคนที่อุทิศทั้งชีวิตเพื่อที่จะทำให้เราสามารถปลูกต้นไม้ได้ตัดต้นไม้ใช้ต้นไม้ได้อย่างถูกกฎหมายครับ